ดีค่ะ วันนี้มาเยี่ยมสวนคุณโต๊ะนะคะ วันนี้นี่ คุณโต๊ะสั่ง
ได้หมดทุกอย่างใส่ได้ใช่ไหมครับ
เลดลาวาสิงโตนำโชคนะคะ
ทุกอย่างเลยข้าวโพดมันสำปะหลัง
1 ตัน
อะไรใส่ได้หมด
กิ่งทอง5ขวด ค่ะ
ให้ต้นไม้ได้กินแหละคือมีบริการเต็มที่เลยเนี่ยถ้าเราใส่แร่ ไปเรื่อยๆรักษาสมดุลไว้อ่ะ
ครับ
ทุเรียนเราจะไม่โทรมออกลูกมาแล้วจะไม่โทรมถ้ามันได้อยู่ขีดนี้นะครับ
ครับ
แดงอันเขียวแดงเนี่ยคือมันจะดีมากแต่ถ้ามาอยู่สีขาวเมื่อไหร่นะคือธาตุอาหารเราไม่มีเลยสีเขียวนี่ก็ธาตุอาหารมีน้อยเขียวเขียวเนี่ยถ้าเขียวอมแดงเนี่ยมันจะธาตุอาหารมีครบเลย
ครับครับ
เนี่ยตัวเนี้ย เดี๋ยวก็ได้ส่งให้ คุณโต๊ะดูด้วย ดีนะเอามา2 อัน <laughs> อ่านหมด โอ้ค่า pH
อืมเท่ากันหมดเลยเนี่ย
ดีเลย ค่า pH ขึ้นมาเท่ากันหมดเลย เดี๋ยวดู
เท่าไหร่คะ ประมาณเท่าไหร่
6.9 ครับ 6.9
อันนี้คือ
โอ้โห
โอ้โหตอนนี้
ปุ๋ยนี่คือ ปุ๋ยนี่โอ้โหไม่ต้องห่วงเลยเนี่ยมีให้ทุเรียนกินได้เต็มที่เลย
ครับ
เพราะว่ามันอยู่เขียวแดงเขียวแดง
ครับ
แต่ถ้ามาแดงตรงนี้คือเต็มพิกัด
ครับ
คือปุ๋ยมีเต็มพิกัดเลย
ดีมาก
อ๋อ
คือส่วนมากเขาจะไม่ให้มาถึงขีดแดงตรงนี้ไม่แดงแดงสุดท้ายนี่
ครับ
คือปุ๋ยมันเยอะเกินแต่ถ้าอยู่เขียวกับแดงเนี่ยคือกำลังดีอ่ะกำลังให้ ต้นไม้กินแบบสบายสบายเลย ไม่หมดอ่ะ ถ้าเราใส่ไปเรื่อยๆนะ2 ตันวันนี้เป็นตันที่3ครับ วันนี้เป็นตันที่3ค่า pH ได้ 6.5 9
I'll cry until the candles burn down this place. I'll cry until my pity party's in flames.